วิเคราะห์บอลวันพฤหัสที่ 2 ธันวาคม พศ 2564 นะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ เป็นศึกกัลโช่เซเรียอาครับ คู่แรกเป็นโตริโนเจอกับเอมโปลีครับ คู่นี้ครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ จะเตะกันที่สนามสตาดิโอนโอลิมปิโกกรันเดโตริโนนะครับ เรามาดูตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโตริโนอยู่อันดับที่ 13 ครับ แข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 7 เกมครับ ยิงได้ 17 เสียไป 14 ประตูมีอยู่ 17 คะแนนครับ ส่วนเอมโปลีครับอยู่อันดับที่ 11 นะครับ แข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 7 เกมครับ ยิงได้ 21 เสียไป 26 ประตูมีอยู่ 19 คะแนนนะครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ ผลงานที่เจอกันครับนับย้อนกลับไปฮะ 10 นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านนะโตริโนชนะได้ 2 ครั้งครับเสมอกันเป็น 3 ครั้งแล้วก็เป็นเอมโปลีฮะเก็บชัยชนะได้ 5 ครั้งครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เจอกันระหว่างโตริโนกับเอมโปลีเนี่ยเป็นเอมโปลีเปิดบ้านเอาชนะไป 4-1 เมื่อปี 2019 นะครับ เรามาเช็คฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ 10 นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านอย่างโตริโน่นะครับชนะไป 3 ครั้งครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่โตริโน่บุกไปแพ้โรม่ามา 1-0 นะครับ ส่วนทีมเยือนครับเอมโปลีฮะ10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เอมโปลีฮะเปิดบ้านเอาชนะฟิออเรนติน่าไป 2-1 นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับทัพกระทิงหินโตริโน่นะครับที่ผลงานหลังสุดนี้ก็จาก 5 เกมนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมเท่านั้นเองนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะไม่มีคริสเตียนอัลซาดีอันเดียเบลติซิโมเน่แวร์ดี้โรลันโดมันดาโกล่าริคาโดโรดริเกสแล้วก็คอฟฟี่ดิชี่นะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วผู้เล่นบาดเจ็บก็จะเป็นขุมกำลังตัวหลักด้วยนะครับโดยเฉพาะในรายของ อันเดียเบลติศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมนะครับ โดยนี้ครับคาดว่าโตริโน่นะครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยที่3เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับจะใช้ดาวิดซีมาครับเบแมนแล้วก็อเล็กซานโดบุนจอโนนะครับ ส่วนคู่กลางนะครับวันนี้จะใช้ซาซาลูกิตครับจับคู่กับตอมาโซโปเบกานะครับแล้วก็ตัวทำเกมนะครับจะใช้เดนิสปาเอตครับจับคู่กับโจซิปเปกราโนโดยที่หน้าเป้าวันนี้จะใช้อันโตนิโอซานาเบรียนะครับ ส่วนฝั่งเอมโปลีทีมเยือนนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะมีเพียงแค่รายเดียวนะครับก็จะคือไซมอนชูกอฟสกี้นะครับ ส่วนขุมกำลังตัวหลักตัวอื่นของเอมโปลีก็จะอยู่กันครบเลยนะครับวันนี้ครับคาดว่าเอมโปลีนะครับจะมาด้วยระบบ 4-3-1-2 นะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับจะใช้ซิโมเน่โยมาโนลีจับคู่กับลูเบโตนะครับส่วนตรงกลาง 3 คนนะครับจะใช้นิโคลัสฮาร์ตซามูเอลเลลิกกี้แล้วก็ฟิลิปโปบานดิเนลลี่โดยที่หน้าต่ำวันนี้จะใช้เลียมเฮนเดอร์สันครับแล้วหน้าคู่วันนี้นะครับจะใช้อันเดียปินามอนติจับคู่กับเฟเดริโกดิฟานเชสโกนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ สำหรับทั้ง2ทีมนี้นะครับก็เป็นการโคจรมาพบกันในช่วงที่ฟอร์มทั้ง2ทีมสูสีกันเลยนะครับเป็นเจ้าบ้านครับโตริโน่นะครับ5เกมหลังสุดนะฮะเก็บชัยชนะไปได้2เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป3เกมเลยนะครับส่วนเอมโปลีนะครับ5เกมหลังสุดก็เก็บชัยชนะไปได้2เกมเช่นเดียวกันครับเสมอไป2ก็แพ้ไป1เกมนะครับ ซึ่งผลงานล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านโตริโน่นะแพ้โรม่ามานะครับส่วนเอมโปลีเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะฟิออมานะครับ ซึ่งผลงานการเล่นในบ้านของโตริโน่ในฤดูกาลนี้จาก 7 นัดนะครับชนะไปได้ 4 นะเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับถือว่าผลงานก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับยามเล่นในบ้าน ส่วนเอมโปลีนะครับการเล่นเป็นทีมเยือน 6 เกมนี้นะครับชนะไปได้ 4 เลยทีเดียวนะครับแพ้ไป 2 เกม ก็เรียกได้ว่าเอมโปลีการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้นะครับก็ทำผลงานก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับดูแล้วนะฮะคาดว่าจะเป็นเกมที่สู้กันตรงแดนกลางซะมากกว่านะครับซึ่งทั้งสองทีมนี้นะครับก็เป็นทีมที่มีฟอร์มการเล่นที่ทรงๆนะครับโดยที่โตริโน่นะครับเกมรับจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งโตริโน่เองเนี่ยเกมรับฤดูกาลนี้ 14 นัดเนี่ยเสียไป 14 ลูกเฉลี่ยนัดละลูกนะครับส่วนเอมโปลีนะครับ14 นัดเนี่ยเสียไป 26 ประตูก็ถือว่าเกมรับของเอมโปลีค่อนข้างจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าคะแนนเอมโปลีเนี่ยยังมากกว่าโตริโนอยู่ 2 คะแนนนะครับเลยราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างโตริโนต่อครึ่งควบลูกนะครับจากเลยราคานี้นะครับผมมองว่าราคามันค่อนข้างจะสูงไปนะครับจากทีมเกรดฟุตบอลที่ค่อนข้างจะสูสีกันแบบนี้นะครับฉะนั้นครับจากเลยราคานี้นะครับผมมองว่าเอมโปลีนะครับคาดว่าวันนี้จะมาแชร์แต้มออกไปจากถิ่นของโตริโนนะครับคู่นี้ครับผมมองที่ทีมเยือนอย่างเอมโปลีมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 2:30 น.นะครับเป็นคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮะอยู่อันดับที่ 7 นะครับแข่งไปแล้ว 12 นัดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 5 เกมครับยิงได้ 11 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 19 คะแนนครับ ส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับอยู่อันดับที่ 11 นะครับแข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ไป 5 เกมครับยิงได้ 17 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 16 คะแนนครับ ก็เป็นสเปอร์นะครับมีคะแนนมากกว่าเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ 3 คะแนนนะครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ เจอกันเพียงแค่ 1 ครั้งนะครับ ก็เป็นสเปอร์ฮะเอาชนะไปได้ 2-0 นะครับ เมื่อต้นปีนี้นะครับ เรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ก็เป็นสเปอร์เอาชนะได้ 5 ครั้งครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่สเปอร์ฮะบุกไปแพ้กับ NK มูล่า 05 มา 2-1 ซึ่งสเปอร์นะครับพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เป็นเกมที่สเปอร์โดนยกเลิกการแข่งขันไปนะครับ เนื่องจากมีพายุเข้านะฮะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 5 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันมา 1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งสเปอร์นะครับภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับแต่อย่างที่บอกนะเกมล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์นะครับศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยสเปอร์ไม่มีคิวลงเตะเพราะว่า เป็นเกมที่ต้องเลื่อนนะครับ เนื่องจากเจอพายุหิมะนะครับ รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งสเปอร์นะครับก็จะไม่มีคริสเตียนโรเมโรโจนี่โลเซลโซแล้วก็เดนสกาเลตนะครับ ส่วนขุมกำลังที่คาดว่าคอนเต้จะส่งลงในวันนี้นะครับก็จะมาด้วยระบบ 3-4-3 นะครับ3เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับก็จะใช้ดาวิซอนซานเชสนะครับอิลิกไดเออร์แล้วก็เบนเดวิสนะครับ ส่วนตรงกลาง 2 คนครับจะใช้โอลิเวอร์สกิปครับจับคู่กับปีแอร์ฮอยเบกครับริมเส้นก็จะเป็นโรยาวฮะฝั่งซ้ายก็จะเป็นเลเกลอนนะครับโดยที่ 3 ประสานในด้านหน้าวันนี้ครับก็จะเป็นลูคัสมูล่า ซอนฮงมินแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ มาที่ทีมเยือนกันบ้างครับความพร้อมวันนี้ฮะรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะไม่มีคริสโตเฟอร์อาร์เจอร์ดาวิดเลยาจอร์จดาซิวาซองกาแล้วก็ชาริกฟองซูเฮนรี่นะครับโดยที่จูเลียนเจนเวียนะครับรายนี้กำลังเรียกความฟิตอยู่นะครับ โดยวันนี้คาดว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ3ตัววันนี้จะใช้ชาลีกุดปอนตุสแยนเซนแล้วก็อีธานพินอกนะครับ ตรงกลาง 3 คนครับวันนี้จะใช้วิตาลีจาเนลคริสเตียนนอร์การ์ดแล้วก็แฟรงค์ออนเยกานะครับส่วนคู่หน้านะครับวันนี้จะใช้ไบอันเอ็มบิโมกับอีวานโตนี่นะครับผม เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับเรียกได้ว่าทางฝั่งสเปอร์ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่ หน่อยหนึ่งนะครับตรงที่ว่า นัดที่ผ่านมาศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์นะสเปอร์ไม่ได้ลงเตะนะครับทำให้สภาพความฟิตสภาพความพร้อมของทีมเนี่ยจะมีมากกว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ เตะต่อเนื่องมาจากสุดสัปดาห์แล้วก็มาลงเล่นในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันพุธก็ได้พักเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเองนะครับจากฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับสเปอร์ก็ยังทรงๆนะครับยังไม่ถือกับว่ามีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นมากนะครับจากการเข้ามาของคอนเต้นะฮะซึ่งเกมที่พลิกล็อกล่าสุดก็จะเป็นเกมที่แพ้ให้กับมูล่ามา 1-2 ในศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเริ่มมีผลงานกลับมากระเตื้อง หรือว่าผลงานดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะฮะเบรนท์ฟอร์ดนะครับแพ้ 3 นัดรวดเลยนะครับ ซึ่ง มี 1 เกมที่เป็นเกมที่อุ่นเครื่องนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับ การที่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้ก็ถือว่าเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ โดยที่สเปอร์นะครับ 6 เกมที่ได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับ สามารถเก็บชัยชนะไปได้ในถิ่นตัวเองเนี่ย 4 นัดเลยนะครับแล้วก็แพ้ไป 2 เกม ยิงได้ 6 เสียไป 8 ประตูก็ยังถือว่ามีผลงานที่ดียามเล่นในบ้านนะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดการเล่นมีทีมเยือนนะครับ จาก 6 นัดเนี่ยชนะไปได้เพียงแค่ 2 นัดเองนะครับ เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ ยิงได้ 9 เสียไป 8 ประตู ก็เรียกได้ว่าเกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับ จะหนักไปทางเสมอซะมากกว่านะครับ เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อที่ครึ่งครบลูกนะครับ จากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าถ้าเทียบตัวผู้เล่นนะครับ ของสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ จะเป็นฝั่งสเปอร์ที่ดูเหนือกว่านะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่าผู้เล่นในหลายคนของเบรนท์ฟอร์ดในชุดนี้นะครับจะเข้าใจระบบการเล่นและแผนการเล่นนี้เป็นอย่างดีพูดง่ายว่า โดยรวมเนี่ยทีมของเบรนท์ฟอร์ดจะเล่นเป็นระบบซะมากกว่านะครับผิดกับทางฝั่งสเปอร์นะครับที่ต้องเปลี่ยนกุนซืออีกแล้วนะครับซึ่งเป็นคอนเต้ถึงแม้ว่าเปลี่ยนเป็นคอนเต้นะแต่ว่าผลงานก็เริ่มจะดูดีเริ่มจะเข้าที่เข้าทางบ้างนะครับสำหรับสเปอร์นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมีผลงานที่ย่ำแย่เป็นอย่างมากสำหรับเกมวันนี้นะผมมองว่าการที่สเปอร์นะครับได้พักมากกว่านะครับทำให้สภาพความพร้อมของทีมเนี่ยมีค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่ตรงที่เรื่องความฟิตนะครับฉะนั้นครับคู่นี้นะครับจากเรทราคาครึ่งงบลูกนะครับผมมองว่าเกมวันนี้ครับอย่างขี้เหร่เนี่ยสเปอร์เบียดเอาชนะไปได้อย่างน้อย 1 เม็ดนะครับแล้วก็มาลุ้นว่าเกมวันนี้ครับสเปอร์จะยิงเกินเรททะลุเป้าหรือเปล่านะครับคู่นี้ครับผมขอไปที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์มี 3 แต้มแน่นอนครับฟันธง ไปที่คู่ที่ 3 นะครับเป็นคู่ระหว่างลาซิโอครับเจอกับอูดิเนเซ่คู่นี้เป็นศึกกัลโช่เซเรียอานะครับเตะกันในเวลา 02:45 น.นะครับ เตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกกรุงโรมนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลาซิโอฮะอยู่อันดับที่ 8 ครับแข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 5 เกมครับยิงได้ 25 เสียไป 25 ประตูครับมีอยู่ 21 คะแนนครับ ส่วนอูดิเนเซ่นะครับอยู่อันดับที่ 14 นะครับแข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ไป 5 เกมครับยิงได้ 16 เสียไป 20 ประตูมีอยู่ 15 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เจอกันนะครับนับย้อนกลับไป 10 นัดหลังสุดฮะลาซิโอสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 8 ครั้งครับเสมอกัน 1 แล้วก็เป็นอูดิเนเซ่ฮะชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ลาซิโอนะครับบุกไปเอาชนะอูดิเนเซ่มาได้1-0ครับ เรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งลาซิโอนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ลาซิโอนะครับบุกไปแพ้ให้กับนาโปลีมา 4-0 ครับ ส่วนอูดิเนเซ่นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอาชนะไปได้ 2 ครั้งครับเสมอ 6 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อูดิเนเซ่เปิดบ้านเสมอกับเจนัวไป 0-0 นะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างลาซิโอนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บจะมีเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับก็จะเป็นเซนเตอร์ฮาฟอย่างลุยส์ฟิลิเป้นะครับที่ ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วนะครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นของลาซิโอนี่ครับขุมกำลังตัวหลักอยู่กันครบเลยนะครับคาดว่ามาซิลิโอซารีในวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมครับ โดยที่คู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับจะใช้ฟรานเชสโกอาเชบีจับคู่กับปาจิกนะครับตรงกลาง 3 คนนะครับจะใช้เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิดดานิโลคาตาดิลุยส์อันเบโตนะครับโดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าครับวันนี้จะใช้ฟิลิเป้แอนเดอร์ซอนชิโร่อิมโบมิเล่แล้วก็เปโดครับ มาที่ฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอูดิเนเซ่นะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้นะครับก็จะมีเพียงแค่รายเดียวเช่นนั้นนะครับจะเป็นเลเบโตเปเรยานะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าอูดิเนเซ่จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยที่ตรงกลางนะครับจะใช้โตยกายอาสลานนะครับจับคู่กับวาเลสนะครับแล้วก็ตัวทำเกม 2 ตัวนะครับจะใช้เกลาดเดเลเฟลครับเล่นร่วมกับปูเซสโตนะฮะโดยที่หน้าเป้าวันนี้ครับจะใช้เบโตลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับ คู่นี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นการเจอกันของทีมที่มีผลงานถ้ามองฟอร์มกันดีผลงานก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะครับนะฮะ5เกมหลังสุดของลาซิโอนะครับเก็บชัยชนะไปได้2ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับ ส่วนอูดิเนเซ่นะครับ5เกมหลังสุดก็ชนะไปได้1ครั้งเสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับ แต่ว่าเรามาดูดีๆนะครับลาซิโอในเกมที่แพ้นะครับจะเป็นเกมที่แพ้กับทีมใหญ่ทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสกับนาโปลีนะครับ ส่วนอูดิเนเซ่นะครับก็เป็นการแพ้ให้กับทีมอย่างโตริโน่นะครับแล้วก็อินเตอร์มิลานข้อสังเกตตรงนี้เราดูได้เลยว่าลาซิโอนะครับมักจะแพ้ทีมใหญ่นะครับแล้วก็มักจะมีผลงานหรือทำผลงานได้ดีเมื่อเจอกับทีมที่เล็กกว่านะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของลาซิโอในฤดูกาลนี้นะครับ7นัดนะสามารถเก็บชัยชนะไปได้5ครั้งครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมครับยิงในบ้านตัวเองได้ถึง18ประตูนะฮะแล้วก็เสียไปเพียงแค่8ลูกเองเท่านั้นครับ ส่วนอูดิเนเซ่นะครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับชนะไป1ครั้งเองนะครับจาก6เกมนะเสมอ2แล้วก็แพ้ไป3ครับถือว่าอูดิเนเซ่นะมีฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ จาก 6 เกมเนี่ยชนะไปได้แค่เกมเดียวนะครับส่วนลาซิโอนะครับก็ถือว่าผลงานการเล่นในบ้านค่อนข้างจะเปรี้ยงปร้างเลยทีเดียวนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ลาซิโอต่อครึ่งควบลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับหากเราไปย้อนดูสถิติผลงานที่เจอกันนะครับ head to head เนี่ยของทั้ง2ทีมนี้นะผมบอกได้เลยว่าเหมือนกับว่าคู่นี้นะเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยเลยนะครับซึ่ง 10 เกมหลังสุดเนี่ยที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับลาซิโอสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 8 ครั้งเลยทีเดียวนะครับเสมอไป1ครั้งแล้วก็เป็นการแพ้ครั้งเดียวของลาซิโอเองเท่านั้นนะครับซึ่งมันบ่งบอกได้เลยว่าทั้งคู่นี้นะครับถ้าเจอกันทีไรเนี่ยก็ต้องเลือกใส่ฝั่งลาซิโอไว้ก่อนนะครับฉะนั้นครับคู่นี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะผมยังมองว่าฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าของลาซิโอนะครับแล้วก็การเล่นในบ้านของลาซิโอที่มีผลงานค่อนข้างจะดีแล้วก็ผลงานที่เจอกันของทั้ง2ทีมนะครับโมเมนตัมมันไปฝั่งลาซิโอทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นครับคู่นี้นะครับจากเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยผมมองว่าลาซิโอจะชนะและยิงทะลุเป้าอย่างแน่นอนครับฟันธง มาที่คู่ที่ 4 นะครับเป็นคู่ระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเจอกับวิลเลียมทเวนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันในเวลาตี 3ครับเตะกันที่สนามอัมสเตอร์ดัมอารีนานะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นคู่ VVIP นะครับถ้าหากท่านใดสนใจรับทัศนะและทีเด็ด VVIP นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนเพื่อมาสอบถามรับทัศนะทีเด็ด VVIP กันได้นะครับ เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เลยนะครับคู่นี้ครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 35 นาทีนะครับเตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่ 8 ครับแข่งไปแล้ว13 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 5 เกมครับยิงได้ 21 เสียไป 22 ประตูมีอยู่ 18 คะแนนครับ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลครับ อยู่อันดับที่ 5 นะครับแข่งไปแล้ว13 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ไป 4 เกมครับยิงได้ 15 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 23 คะแนนครับ เรามาดูผลงานที่เจอกันหน่อยนะครับ Head to Head 10 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งครับเสมอกัน 3 แล้วก็เป็นฝั่งอาร์เซนอลนะเก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอกับอาร์เซนอลมา0-0นะครับ เรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากแมนยูครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการชนะไปได้ 3 ครั้งครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่แมนยูครับบุกไปเสมอกับเชลซีมาได้1-1นะครับ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับมีผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 7 ครั้งครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมนี้ยังคาดว่าจะเป็นไมเคิลคาริกนะครับที่ยังต้องคุมทีมอยู่ข้างสนามนะครับ ซึ่งรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ก็จะมีลาเฟียวาลาน พอป็อกบา เอดิสันคาวานี่นะครับส่วนในรายของลุคชอนะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นๆของแมนยูนะครับก็คาดว่าวันนี้ครับไมเคิลคาริกจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับที่สู้ศึกกับเชลซีมานะครับซึ่งเกมวันนี้นะครับจะปรับเปลี่ยนตรงที่ว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะลงมาเล่นหน้าเป้าอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่จะมีซานโชกับบูโน่เฟรนันเดสครับลงเล่นเป็นตัว playmaker ในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอาร์เซนอลครับเริ่มจากรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะไม่มีซาเอดโกลาซินักกานิชชาก้านะครับส่วนในรายของฟอร์ลินบาโลกันนะครับรายนี้ก็กำลังเรียกความฟิตอยู่นะครับอีกหนึ่งรายครับบูยาโกซาก้ารายนี้ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้นะครับโดยวันนี้ครับคาดว่านะครับมิเกลอาร์เตต้าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมที่เอาชนะนิวคาสเซิลมาได้2-0นะครับเรามาดู 11 ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงกันในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมาด้วยระบบ 3-4-2-1 นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาวิดเดเคอาร์ครับในรับ 3 คนครับวันนี้จะได้แฮร์รี่แม็กควายนะครับกลับมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กอีกครั้งหนึ่งวิกตอร์ลินเดเลิฟแล้วก็อิลิกบายี่ครับกลาง 4 คนนะครับริมเส้นฝั่งขวาก็จะเป็นอารอนวันบิสก้าฝั่งซ้ายก็จะใช้อเล็กซ์เตลิสนะครับคู่ตรงกลางครับจะใช้เฟร็ดจับคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่ครับโดยที่ตัวปั้นเกม 2 ตัวก็จะใช้เจดอนซานโชกับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับและหน้าเป้าในวันนี้นะครับก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอารอนแรมเดลครับแนวรับ 4 คนครับก็จะมีชาเกโรโทมิยาสุเบนไวท์กาเบรียลมาร์กอนเยสแล้วก็นูโน่ตาวาเลสนะครับตรงกลาง 2 คนครับจะมีโทมัสปาเต้ครับจับคู่กับอาเบร์แซมบี้โลกองกาครับ แนวรุก 3 คนครับจะมีเอมิลสมิธโลกาเบรียลมาตินเนลลี่แล้วก็มาตินโอเดกาดครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้ครับจะใช้ปีแอร์อมริกโอบาเมยองครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับ 2 ทีมนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการเจอกันที่ฟอร์มการเล่นก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะเป็นอาร์เซนอลนะครับที่ฟอร์มแย่แต่ก็แมนยูฟอร์มดีแต่ปัจจุบันนะครับเป็นแมนยูนะครับที่ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับแล้วก็เป็นอาร์เซนอลที่กลับมาฟอร์มดีนะครับซึ่งต้องบอกว่าต้องชมมิเกลอาร์เตต้านะครับที่ทำผลงาน พาลูกทีมกลับมาอยู่ในฟอร์มเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นยุคที่ปลดโอเลกุนนาร์โซชาไปแล้วก็เป็นกุนซืออย่างไมเคิลคาริกนะครับคุมทีมขัดตาทัพแทนเนี่ยก็ผลงานก็ดูดีเลยนะครับจากการที่ไปชนะบียาเรอัลมาแล้วก็ ยันเสมอเชลซีไว้ได้นะครับซึ่งเกมของแมนยูก็ดูทรงแล้วก็จะเปลี่ยนไปจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับผู้เล่นหลายๆคนก็เริ่มจะโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับนะอย่างที่บอกนะผลงานค่อนข้างจะดูดีมีสะดุดไป1นัดก็คือการแพ้ลิเวอร์พูลไป 4-0 นะครับ ซึ่ง 5 นัดหลังสุดอาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัดเลยนะครับแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลนะฮะที่เป็นเกมที่สะดุดไป ส่วนแมนยูนะครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้ครั้งเดียวนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมทำให้เกมวันนี้นะครับผมมองว่า ทั้ง 2 ทีมนะครับคาดว่าจะมาเน้นกันเป็นพิเศษเลยนะครับซึ่งเกมนี้นะผมมองว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่แมนยูอาจจะต้องการ 3 แต้ม เพื่อให้แฟนบอลนะครับหลังจากที่ไม่ได้ 3 แต้มในบ้านตัวเองมาตั้งแต่เมื่อปลายเดือนตุลาเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้ครับดูแล้วคาริกน่าจะเน้นเป็นพิเศษและราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับจากในราคานี้นะครับผมมองว่า เกมวันนี้ครับคาดว่าน่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่จะเฉือนชนะทีมอย่างอาร์เซนอลได้ฉะนั้นครับคู่นี้นะครับผมขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนชนะฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นทั้ง 2 ลีกใหญ่ในยุโรปก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกกับกัลโช่นะครับ สำหรับ5คู่ที่ผมได้เลือกไปผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับโตริโน่กับเอมโปลีคู่นี้ผมขอมองไปที่เอมโปลีครับคู่ที่2ครับสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ผมมองไปที่สเปอร์ครับคู่ที่3ครับเป็นคู่ระหว่างลาซิโอกับอูดิเซ่คู่นี้ผมมองไปที่ลาซิโอครับคู่ที่4ครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้อาจากอัมสเตอร์ดัมกับวิลเลียมทเวนะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ด VVIP นะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผลเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ด VVIP กันได้ครับ คู่ที่5ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างแมนยูครับ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนนะครับก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนแค่เพิ่มผมเป็นเพื่อนท่านก็ได้รับทีเด็ดในทุกวันเลยนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ